วันนี้เราก็ มาทำการยกเกียร์นะครับมิตซูไทรทันตัวใหม่นะครับ <coughs> อันนี้เป็นอะไรนะ
ลูกปืนแตก
นะแชมป์ลูกปืนลูกปืนเกียร์แตกนะครับลูกปืนเกียร์แตกนะครับแล้วก็มาทำการถอดรื้อก่อนนะครับ <coughs> นะครับ สนใจ ช่วงล่างโหลดจัดทรงนะครับแม็กยางก็แวะเข้ามาได้นะครับตอนนี้เราก็ทำการรื้อเกียร์อยู่นะครับ รื้อเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับนี่กำลังจะรื้ออีก สนใจแม็กยางตัวไหนก็แวะเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างโหลดจัดทรงนะครับ เป็นโช้คเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่ล้อตะเก่งสาขาบ้านโป่งนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับ นะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลหนองกบนะครับ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ <coughs> นะครับ แม็กเรามีให้เลือกเยอะนะครับนะครับ เป็นแผงนะครับ สนใจแวะเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ